ตอนนี้นุ่นก็อยู่กับเชฟร้านครัวคุณโต้งแล้วค่ะคุณผู้ชมคะสวัสดีค่ะเชฟ
ครับสวัสดีครับ
ก่อนอื่นนะคะเดี๋ยวให้เชฟแนะนำตัวให้คุณผู้ชมได้รู้จักกันก่อนค่ะ
ครับ สวัสดีครับ ชื่อวีระเดชนันทวงศ์ครับ ชื่อเล่นชื่อเดชครับ
ค่ะเชฟเดชนั่นเองนะคะ
ครับ
วันนี้ค่ะเชฟเชฟมีเมนูแนะนำที่จะมาสาธิตให้คุณผู้ชมได้ชมเนี่ยค่ะเป็นเมนูที่มีชื่อว่าอะไรคะ
ครับ อ่ากุ้งผัดกะปิสะตอใส่กระท้อนครับ
อืมแค่ชื่อก็น่าน่ากินแล้วนะคะคุณผู้ชมเดี๋ยวให้เชฟแนะนำวัตถุดิบกันก่อนเลยค่ะมีอะไรบ้างคะเชฟ
ครับ ครับ ครับผม มีหอมครับกระเทียมพริกชี้ฟ้าแดงใบมะกรูดซอย
ค่ะ ค่ะ
กระท้อน สะตอ
ค่ะ
กุ้ง แล้วก็กะปิที่ตำแล้วครับ
อืมส่วนประกอบของกะปิที่ตำแล้วมีส่วนประกอบอะไรบ้างคะเชฟ
ครับ มีหอม มีกระเทียม มีพริกกะปิครับผม
อ๋อก็โขลกเข้าด้วยกันนะคะก็จะได้เป็นกะปิตัวนี้นะคะคุณผู้ชมค่ะแล้วส่วนเครื่องปรุงล่ะคะเชฟมีอะไรบ้างคะ
ครับ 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 มีน้ำปลา น้ำมันหอย น้ำตาลทราย น้ำมะนาว
ค่ะ
น้ำมันน้ำพริกเผาครับแล้วก็น้ำสต๊อก
ค่ะ มีน้ำสต๊อกน้ำสต๊อกเป็นน้ำสต๊อก
น้ำสต๊อกไก่ครับ
น้ำสต๊อกไก่นะคะเดี๋ยวเรามาลงมือทำกันเลยดีกว่าค่ะเชฟมีขั้นตอนวิธีการทำยังไงบ้างคะ
ครับ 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 ใส่น้ำมันฮะ
ค่ะขั้นตอนแรกก็ใส่น้ำมันเข้าไปนะคะคุณผู้ชมเป็นน้ำมันพืชนะคะค่ะ
ครับ แล้วก็ใส่กะปิ
ตามด้วยกะปิที่เราตำโขลกไว้แล้วนะคะ
กะปิ โขลกไปแล้วฮะ ครับผม
ค่ะใช้ไฟแรงมากไหมคะเชฟ
เอาร้อนปานกลางฮะ
ปานกลางนะคะคุณผู้ชมก็
ครับเดี๋ยวกะปิจะไหม้ซะก่อนนะครับ
ต้องผัดให้แห้งไหมคะเชฟหรือว่า
ผัดให้หอมก่อนนะฮะ
อ๋อค่ะ
ตอนนี้
ค่ะแล้วก็ตามด้วยค่ะอ๋อเติมน้ำสต๊อกลงไปนิดนึงนะคะคุณผู้ชมก็ผัดนะคะซอยแล้วก็ตามด้วยหอมซอยนะคะค่ะ
ใส่น้ำสต๊อกก่อนครับ ใส่หอมฮะ ครับ กระเทียมครับ
กระเทียมค่ะ
พริกชี้ฟ้าแดงครับ
พริกชี้ฟ้าแดงนะคะก็ผัดให้เข้ากันนะคะคุณผู้ชมก็
ตามด้วยกระท้อนครับ
ค่ะตามด้วยกระท้อนของเรานะคะคุณผู้ชมใส่ลงไปเลยอันนี้เราเอาเราไม่ได้เอาส่วนของเม็ด
ไม่ฮะ
กระท้อนนะคะ
เอาเนื้อมันฮะ
ค่ะ เอาแต่เนื้อนะคะคุณผู้ชมค่ะแล้วก็มาหั่นนะคะ
ครับ ครับ สตอครับ
ตามด้วยสตอค่ะนะคะ กระท้อนนี่เราเราเลือกยังไงอะคะเชฟเราแบบต้องเลือกแบบ สุกมากหรือสุกเลยใช่ไหมคะอ๋อ
สุกฮะสุก สุกแต่ไม่ต้องสุกมากฮะ
อ๋อค่ะ ไม่ไม่เละจนเกินไปใช่ไหมคะค่ะ
ครับ
ตามด้วยเครื่องปรุงของเราค่ะ น้ำปลาใช่ไหมคะเชฟค่ะ
น้ำปลาฮะ
เติมน้ำปลาลงไปนะคะ แล้วก็ตามด้วยค่ะ
น้ำมันหอยครับ
อ่า ค่ะ
น้ำตาลทรายครับ
น้ำตาลทรายนะคะ ค่ะ
กุ้งครับผม
นี่ค่ะวัตถุดิบของหลักของเรานะคะกุ้งนะคะเดี๋ยวเชฟก็จะใส่ลงไปค่ะ เราต้องผัดให้กุ้งสุกใช่ไหมคะค่ะ
ให้กุ้งสุกฮะ
ต้องรอกุ้งสุกสักครู่นะคะคุณผู้ชมค่ะ ค่ะ
ใส่ น้ำมะนาว
ตอนนี้ก็ กุ้งเราสุกแล้วนะคะเติมน้ำมะนาวลงไปค่ะ ไม่เยอะนะคะ
ครับ
อันนี้คือ
น้ำมันน้ำพริกเผาฮะ
น้ำมันพริกเผาค่ะคุณผู้ชมค่ะ
ครับ ใส่แล้วฮะ
อ๋อ เพื่ออะไรคะถึงเราต้องใส่น้ำมันพริกเผา
ให้มันมีสีสันนะ
อ๋อค่ะ ให้มีความมันของน้ำมันใช่ไหมคะให้มันเห็นสีเพื่อความสวยงามด้วยค่ะคุณผู้ชมคะ
ใช่ครับ ใส่จานเลยครับ
ค่ะ ก็เป็นอันเสร็จนะคะเดี๋ยวเชฟจะใส่จานนะคะคุณผู้ชม กุ้งตัวโตมากเลยค่ะ แล้วก็มาตกแต่งจานนิดนึงค่ะคุณผู้ชมคะ
ใบมะกรูดซอยครับ
เสร็จแล้วค่ะคุณผู้ชมคะนี่ค่ะเมนูกุ้งผัดกะปิสะตอใส่กระท้อนค่ะเมนูนี้นะคะบอกเลยนะน่ารับประทานมากเลยแต่จะอร่อยเด็ดขนาดไหนเดี๋ยวจะพาคุณผู้ชมไปชิมกันนะคะ